ป้าคะวางไว้นะคะ
คะ
ป้า
อ่ะ
วางไว้นะคะ
โอเค
วางหน่อยวางที่พื้นหน่อย
โอ้วางที่พื้นมันก็เตี้ยไปอะลูกมันมองไม่เห็นค่ะ ต้องวางตรงนี้ค่ะ พูดด้วยค่ะ
แล้วต้องป๊อปเปอร์นะคะ
หืม ยังไงนะคะ
วันนี้เราจะเอาป๊อปเปอร์นะคะ
<laughs> dropper dropper
ป๊อปเปอร์
ใช่ นี่จะสาธิตวิธีการ กินน้ำด้วย dropper นะคะ โอเค เก่งมากค่ะอ้าว <laughs> เปียกเปียกเปียก
ทำไม่ถูก
ค่อยๆถือนะคะ เบาๆนะคะ โอเค เก่งมากค่ะ น้องพิมพ์กินไม่หกเลยค่ะ
ไม่ ดูแก้เนี่ยไม่หกเฉยๆ
ใช่ ใช่ค่ะ ไม่หกใส่เสื้อค่ะ ระหว่างที่หมามี นวดอโรมา น้องพิมพ์กับป๊าป๊าไปเที่ยวไหนมาบ้างคะ
ไปเที่ยวเดินเล่นมาค่ะ
ไปเดินเล่นมา แล้วเดินเล่นที่ไหนมาคะ
เดินเล่นที่เดินเล่น
อ๋อเดินเล่นที่เดินเล่น โอเค ที่ต่อคะ
แล้วก็พา เดินชายเลเสร็จ แล้วคุณก็ไปล้างขาที่ทะเล ชายจะได้ ออกหน่อยทะเล หน่อยสิหน่อยอ่ะ
อืม พอนะ
ลูกสาวอาบน้ำแล้วลูก
พอน้องพิมพ์ไปจาก สระน้ำยาวๆ เดินเล่นที่สระน้ำยาวๆ แล้วน้องพิมพ์อ่ะ
ไปฟังนะ
ก็ไปทะเล
ยังไม่อาบน้ำ
คะ
ไม่ได้ลูกดึกแล้วค่ะ
อ่ะถือดีๆนะคะ ถือดีๆ ถือดีๆ
ไป
ถือดีๆเดี๋ยวป้าถือให้มา ได้ไหมคะ
ไป
คะ